สวัสดีครับ พบเจอกับผมกับเซียนตัวใหญ่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ได้เป็นภาพสมเด็จมาให้ชมอีกคลิปหนึ่ง นะครับ ก็ ในการเล่นพระเนี่ยผมเป็นคนชอบเล่นเกี่ยวกับโซนพวกพระเก่าพระกุ โซนสมเด็จพระกุพระเก่าชอบอยู่ประมาณโซนอย่างนี้แหละ นะครับ แต่บางทีก็หาของยากนะ บางทีของที่ เข้าตาเราจริงๆก็ลำบากเหมือนกัน กว่าจะเจอนะครับ แต่ชุดนี้ผมชอบเนื้อเขา ชอบเนื้อ ชอบเขาเรียกว่าไงนะชอบธรรมชาติความเก่าเขา นะครับผมเข้าใจอยู่ในการเล่นพระเขาก็ต้องบอกให้ดูพิมพ์ก่อน แต่บางครั้งอะฮะ พวกโซนอย่างเงี้ยเนื้ออย่างเงี้ยก็ใช่ว่าจะไม่มี นะครับ เนื้อผ้าสวยนะฮะเนื้อผ้าสวย เห็นแขนไหมครับ แขนใหญ่ นะครับ แขนใหญ่ นะครับ มีมวลสารฮะ นะครับ พวกดินกำแพง นะครับ อะไรพวกเนี้ย พระสวยนะครับ พระไม่ได้ขี้เหร่เลยนะ ครับ พระไม่ได้ขี้เหร่เลยนะ เนี่ยครับตัวเนื้ออย่างเงี้ย ก็ถ้าตีเป็นพิมพ์อย่างนี้เราก็ตีพิมพ์ได้ครับพวกนี้ก็ตีเป็นพิมพ์เจดีย์ เนี่ยครับสามเหลี่ยมขึ้นไปเนี่ย ที่ผมตีเป็นพิมพ์เจดีย์เพราะว่า ช่วงอกช่วงอะไรไม่ได้ผายมาก นะครับถ้าอกผายๆอะไรพวกนี้นะครับ ก็จะเป็นพวกโซนพิมพ์ใหญ่ นะครับ เส้นซุ้มนะครับ หนาใหญ่สวยดีนะครับหวายผ่าซีกนะครับ โดยรวมพระองค์นี้ผมถือว่าด้วยความ สนุกด้วยความมัน ด้วยธรรมชาติพระของเนื้อพระ สวยมากนะครับ สวยมาก พระมีพวกธรรมชาตินะดูขอบบ้างดูขอบบ้างครับ เห็นไหมฮะ พระก็มีธรรมชาติที่เราดูให้เราเห็นว่าโอ้โซนอย่างนี้นะครับ โซนอย่างนี้พระ ก็สวยงาม นะครับ แต่ก็ยังว่าบางครั้งเนี่ยนะครับ บางท่านก็อาจจะดูอีกสไตล์อย่างหนึ่งนะครับ แต่ถ้าส่วนผมดูเนี่ย นะครับ ก็จะเป็นพิมพ์พระเนื้อพระธรรมชาติความเก่านะครับ อย่างนี้พิมพ์พระกับพิมพ์ผมก็ตีเป็นพิมพ์เจดีย์ เนื้อพระก็หนึบนุ่มขนาดนี้แหละครับ แล้วพระก็มีธรรมชาติความเก่า นะครับ ทุกฝั่งฮะ ด้านหน้าด้านหลังด้านข้างมีหมด นะครับ บางทีพระเก่าเนี่ยเราจะ เขาเรียกว่าไงแล้วเราจะไปทำให้เหมือนกับ พวกแน่นๆเลยบางทีก็ลำบาก นะครับพิมพ์แน่นๆบางทีก็ด้วยอายุพระมีอายุนะครับ พระมีอายุ นะครับบางทีเราก็ต้องให้ธรรมชาติเป็นตัวชี้วัดด้วยนะครับเนาะการหดของเนื้อของผิว นะครับอยู่ที่การเก็บพระด้วยอะไรหลายๆอย่างนะครับเนาะ ในส่วนตัวอย่างนี้ผมถือว่าเนื้อหามันมาก นะครับพระอย่างนี้เนื้อหามันมากเลย นะครับ โอ้เนื้อหาอร่อยมาก นะครับสำหรับคนที่ชอบเล่นพระเก่าอย่างนี้ไม่มีผิดหวังแล้วครับ นะครับสวยนะถามว่าแพงไหมผมก็ไม่รู้หรอกเขาเล่นกันเท่าไหร่ นะครับมันอยู่ที่ความพอใจในการปล่อยดีกว่าราคามาตรฐานมันไม่มีมาตรฐานขนาดหรอกครับราคาอยู่ที่ว่าอยู่กับใครมากกว่า เนาะถ้าอยู่กับผมอย่างนี้ก็1,000 กว่าบาทนะครับอย่างนี้ก็1,000 กว่าบาท นะครับ ก็ ถ้าสนใจนะครับถ้าสนใจแล้วถ้าพระยังอยู่ผมยังไม่ได้ขายไปนะ ครับก็โทรมาสอบถามได้ นะครับโทรมาสอบถามได้ นะครับก็อยู่สัก1,000 กว่าบาทนี่แหละไม่เกิน 2,000 หรอก นะครับ โซนเนื้ออย่างนี้ นะครับแต่ก็แล้วแต่นะแล้วแต่ความชอบนะครับแล้วแต่ความชอบแล้วแต่ความอันนี้ นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะครับเนาะ แล้วก็ เผื่อสนใจก็โทรมาสอบถามได้แต่ผมไม่รับปากว่าจะยังอยู่หรือเปล่านะครับเพราะบางทีก็ขายก่อนหน้านั้นไปก็มี นะครับอ่ะคลิปนี้ไว้เท่านี้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกับผมใหม่นะครับ ขอขอบพระคุณนะครับทุกท่านนะครับสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วย นะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ